สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับสุนัขที่อายุยืนที่สุดในโลก ได้กลับดาวมาไปแล้วในวัย 31 ปี 165 วัน โบบี เป็นสุนัขพันธุ์ลาฟิโล อาเลนเตฮาโน ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ ในแถบตอนกลางของโปรตุเกสมาตลอดชีวิตของมัน ได้รับการยืนยันว่าเป็นสุนัขที่อายุยืนที่สุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ โดยโบบีนะมีอายุรวมอยู่ที่ 31 ปีกับ 165 วัน ทำสถิติใหม่แซงแชมป์เก่าจากออสเตรเลียที่ครองตำแหน่งอายุยืนที่สุดตั้งแต่ปี 1939 ครับ ที่ตายไปเมื่อตอนอายุ 29 ปี 5 เดือน ทั้งนี้ปกติแล้วสุนัขพันธุ์ลาฟิโลอาเลนเตฮาโน ซึ่งมักจะถูกเลี้ยงให้เป็นสุนัขต้อนแกะครับ จะมีอายุเฉลี่ยระหว่าง 12-14 ปี ลีโอเนล คอสตา เจ้าของเจ้าโบบี บอกว่าปัจจัยที่ทำให้สุนัขตัวนี้มีอายุยืนยาวมีหลายประการด้วยกันครับ รวมถึงการได้อยู่อย่างสงบในเขตชนบทด้วย ไม่เคยต้องถูกล่ามหรือว่าใช้สายจูง และกินอาหารของคน และเมื่อไม่นานมานี้โบบีก็เพิ่งจะฉลองวันเกิดอายุครบ 31 ปีไปเมื่อเดือนพฤษภาคม และต่อจากนั้นไม่นานเขาก็จากโลกนี้ไปครับ โบบียังชอบออกไปเดินข้างนอกอยู่เสมอ แม้ว่าขนนั้นจะบางลง สายตาก็ไม่เหมือนเดิม และก็ต้องการนอนพักผ่อนมากขึ้นก็ตามครับ Guinness World Record ระบุว่าสุนัขที่อายุยืนกว่า 30 ปีอย่างโบบี ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดเลยครับ